ไร้ที่ดิน-เลี้ยงวัวส่งเสียลูกเดือน 2.5 แสน เปิดทรัพย์สิน 119 ล้าน เอ๋ ปารีณา หลังพ้นสส.รวยน้อยลง 49 ล้าน เปิดบัญชีทรัพย์สินนางสาวปารีณา ไกรคุปต์เมื่อครั้งพ้นตำแหน่งสส.ราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ เมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2564 โดยปารีณาแจ้งว่ามีทรัพย์สินทั้งสิ้น 119,669,910.69 บาท แบ่งเป็นทรัพย์สินส่วนตัวจำนวน 112,138,610.20 บาท และเป็นทรัพย์สินของบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ซึ่งเป็นเงินฝากธนาคารอีกจำนวน 7,531,300.49 บาท สำหรับทรัพย์สินส่วนใหญ่ของนางสาวปารีณาประกอบด้วย เงินฝากในธนาคาร 34 บัญชีจำนวน 23,516,879.63 บาท รายการเงินลงทุนในบริษัทปารีณาไกรคุปต์จำกัดจำนวน 9,999,800 บาท รายการปล่อย 8 คน ซึ่งมีทั้งตำแหน่งกำนัน นายกอบต. นายกเทศบาลและอาชีพรับจ้าง รวม 10,415,141 บาท รายการที่ดินจำนวน 25 แปลงมูลค่า 27,170,790 บาท สิ่งปลูกสร้าง 9 หลังมีทั้งที่จังหวัดปัตตานี 2 แห่ง จังหวัดพังงา จังหวัดสงขลา จังหวัดราชบุรี จังหวัดกาฬสินธุ์ และกทม 3 แห่งรวม 21,050,000 บาท รถยนต์ 9 คันและจักรยานยนต์ 2 คันมูลค่ารวม 12,286,000 บาท อาทิรถเบนซ์รุ่น SLK 200 รถโฟล์คสวาเกน คาราเวล รถ10 ล้อพ่วง รถบรรทุก และรถแทรกเตอร์เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีรายการทรัพย์สินอื่นอีกจำนวน 7,700,000 บาทประกอบด้วย พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้าย มูลค่า 2,500,000 บาท พระสมเด็จนางพญาอกนูนใหญ่มูลค่า 3,500,000 บาท และวัวจำนวน 50 ตัว มูลค่า 1,700,000 บาท รายการบัญชีทรัพย์สินครั้งนี้พบว่านางสาวปารีณามีทรัพย์สินลดลงจากเมื่อครั้งเข้ารับตำแหน่งเมื่อปี 62 ถึง 49,996,885.28 บาท วัวจาก 500 ตัวมูลค่า 17 ล้าน เหลือเพียง 50 ตัว 1.7 ล้านบาท จำนวนที่ดินที่เคยแจ้งมากถึง 76 รายการ ปัจจุบันเหลือเพียง 25 รายการ พระสมเด็จบางขุนพรหม 2.5 ล้านบาท พระนางพญาราคา 3.5 ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีการแจ้งรายการปล่อย 7.7 ล้านบาท ฝ่ายผู้กู้อ้างว่าไม่มีการกู้กันจริงด้วย มีบัญชีเงินฝากที่เปิดร่วมกับนางสาวปารีณา 1 บัญชีไว้เลี้ยงดูบุตร โดยนายอุปกิตได้โอนเงินเข้าบัญชีทุกเดือนตั้งแต่ปี 2557 เดือนละ 250,000 บาท